สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กครับวันนี้พามาชมกับ โตโยต้าครับ MRS ครับผมคันนี้ ก็มา service รถครับผมตามอายุการใช้งานครับคันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวครับก็จะมีน้ำมันเครื่องเติมน้ำยาแอร์แล้วก็ เช็คระบบต่างๆนะครับ ที่เราเอามาให้เรา service ให้นะครับลูกค้า คันนี้ก็น้ำมันเครื่องของเราใช้เป็นของปริ้นนะครับคันนี้เติมโดยช่างหนอมเติมน้ำมันเครื่อง แต่ของเหลวถ่ายออกมาแล้วเรียบร้อย น้ำมันเครื่องค่อนข้างที่จะดำ มาก ประเด็นคือนี่จะมารีวิวให้ดูครับ รุ่นนี้เป็นเขาเรียกว่า โตโยต้า MRS นะครับเป็นรถสปอร์ตเล็กๆกระทัดรัดน่ารักครับสำหรับผู้หญิงที่ นี่ฮะ ชอบความสปอร์ตนะครับถึงจะเป็นรถปีเก่าแต่ว่าก็ความสวยก็ยัง ใช้ได้ครับถือว่าสวยเลยครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีโช้คเคยินใส่เป็นโช้ค strut ปรับเกลียวมาแล้วครับคันนี้ ล้อก็จะเป็นขนาดขอบ 17 ครับ ก็จะเป็นล้อ4 รูร้อยทั่วไปครับบ้านเรา ไปดูด้านในกันครับคันนี้ ก็จะเป็นรถ สปอร์ตนะครับนั่งได้2คนนี่ครับมองนางบ่มีแล้วนะครับข้างหลัง แต่คันนี้ก็สามารถถอดหลังคาตัวนี้ออกแล้วก็เป็น หลังคาผ้าใบนะครับนี่อยู่ด้านหลังสีน้ำตาลแดงๆเนี่ยครับ มันจะเป็น หลังคา เปิดประทุนได้ถอดเล็กออก ถอดเล็กออกก้อนน่ะนะ ตรงนี้นะครับถอดหลังคาเปิดประทุนได้ครับ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัยก็จะประมาณนี้ครับสวยๆคอนโซลหน้า ก็จะเป็นรถเล็ก นะครับใช้งานในเมืองครับเป็นรถสปอร์ตที่ว่าใช้คล่องแคล่วครับที่สวยนะครับลงตัวนะครับ ด้านข้างก็จะมีครีบระบายอากาศนะครับของเครื่องยนต์ด้านหลังนะครับก็จะเข้าชุดนี้เข้ารูข้างๆนะครับ คันนี้ก็จะมีเครื่องเสียงด้วยครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับว่ามันจะมีอะไรเพราะเครื่องมันอยู่ข้างหลัง ใช่แล้วบัดนี้มองเปิด เดี๋ยวนะครับ ผมกับโบฮูคือกันว่าอยู่มองใด
ไปก็ เป็นนักยูทูบเบอร์ก็เป็นนักสอบ
เดี๋ยวไปดู ก็ ด้านนี้นะครับ ที่เปิดฝากระโปรงนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับคล้ายๆรถซูซูกินะครับ ดึงปากนี่ เมื่อกี้หากัน ตาแตก ตอนแรกนึกว่าอยู่มุมนี้ <laughs> ที่ได้มาหลบอยู่ในเก๊ะนะครับ รุ่นนี้
บ้านเราเป็นยังไงเรา
คันนี้ก็จะเป็นรถนำเข้าครับนี่หลังคาเปิดตรงนี้ครับ2จุด กดปุ่ม ปั๊บนี่ครับแล้วก็ เปิดออกได้ครับ
รถยางหรูแต่ว่าฝรั่ง บอกของค่าแข้งอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเรารอดูด้านหน้ากันนะครับเดี๋ยว ตัวนี้ใส่ลูกยางไว้ก่อนมันจะได้ไม่ดัง
เปลี่ยนไปเปลี่ยนจุ่มไปค่ะเนี่ย
ไปดูนะ
ไปแม่เอาให้มันเป็นขั้นเป็นขั้นไป
นี่ฮะด้านหน้ามีฝาปิดเรียบร้อย อ้าว เครื่องหาย <laughs> นะ ก็ด้านหน้าก็เป็นกล่องฟิวครับ นี่กล่องฟิวจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องสำหรับล้ออะไรนะครับ แล้วก็หรือว่าเขาเอาล้ออะไรออกไปแล้วก็ไว้ใส่ สิ่งของนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ MRS รอๆนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ไปจัดหามาขับมาขี่กันครับ ราคาก็ยังไม่แรงนะ ผมว่าพอแตะต้องได้ครับ สำหรับ คนที่ชอบในความสปอร์ตนะครับ แล้วก็เป็นรถเล็ก ส่วนมาดูด้านหลังครับ 16 วาล์วนี่ครับของโตโยต้าเลยครับ แบตเตอรี่นี่โช้คเทยินสามารถปรับได้ครับโช้คนี่เป็นตัวปรับอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็ปิดไว้ครับกันสนิม ส่วนเครื่องยนต์นะครับ ฝาท้ายก็นี่ฮะ นะ เดี๋ยวนี้เรามีพิตตี้มาปิดฝาท้ายให้ครับ เอ้าเท้าปิดฝาท้ายด้วย เออ
ที่มันยังไม่ได้ทำผมเลย
โอเค นี่ครับ ก็เอามาให้ดูอีกหนึ่งคันครับผมสำหรับเจ้า MRS นะครับ มา service เปลี่ยนถ่ายของเหลวกับเราครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ